ซึ่งวันนี้เนี่ยการสำรวจวันแรกพบว่าจมในแนวทิ่มดิ่งลงทะเลลึก สี่สิบ เมตรค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่มีการชี้แจงจากท่าเทียบเรือประจวบเนี่ยที่ตอนแรกมีข่าวลือเหมือนกับแบบว่าอ๋อเป็นเพราะว่าท่าเทียบเรือน้ำลึกตรงนี้ไม่ยอมให้เรือหลวงสุโขทัยเทียบท่า
ไม่ได้ขออนุญาต
ใช่จนเพื่อหลบคลื่นลมจนกระทั่งเกิดเหตุอับปางหรือเปล่าวันนี้เจ้าของท่าเรือออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่นะคะไปติดตามประเด็นต่างๆเหล่านี้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณสมเกียรตินูมหันต์ค่ะรายงานสดเข้ามาในเหยี่ยวราตรีค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับภารกิจหลักๆในวันนี้ในการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเอ่อเรือสุโขทัยอับปางที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับยังมีภารกิจคู่ขนานกันก็คือภารกิจการตรวจสอบในส่วนของเรือสุโขทัยที่จมลงในก้นทะเลลึกประมาณ สี่สิบ เมตรโดยวันนี้มีการประสานเรือหลวงบางระจันพร้อมนักประดาน้ำและก็เครื่องยานตรวจสอบใต้น้ำนะครับเข้าไปตรวจสอบในส่วนของเรือสุโขทัยที่อับปางลงนะครับซึ่งเมื่อช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มทางเรือหลวงบางระจันนะครับก็ได้มีการเอ่อเข้าจอดบริเวณท่าเทียบเรือบริษัทท่าเรือประจวบนะครับจุดที่เป็นศูนย์ประสานงานการช่วยเหลือเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ของลูกเรือหลวงบางระจันนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทหารของกองทุ่นระเบิดนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ประจำกองเรือหลวงนะครับก็กองเรือหลวงทุ่นระเบิดนะครับซึ่งก็ได้มีการมารายงานผลที่ศูนย์ประสานงานนะครับซึ่งวันนี้นะครับผลการปฏิบัติงานโดยการใช้ยานซีฟ็อกนะครับรวมถึงการใช้นักประดาน้ำดำลงไปนะครับก็พบนะครับว่าพื้นผิวบริเวณใต้น้ำใต้ทะเลเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมกระแสน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวแล้วก็รุนแรงทำให้ซีฟ็อกเนี่ยเข้าไปได้เพียงแค่ระดับหนึ่งนะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบภายในเรือสุโขทัยได้จึงได้ทำการตรวจสอบเพียงสภาพภายนอกของเรือสุโขทัยพบว่าเป็นการจมแนวดิ่งนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้เรือหลวงบางระจันนะครับก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบที่เรือหลวงสุโขทัยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็ต้องมีการประเมินถึงสภาพน้ำนะครับแล้วก็กระแสน้ำใต้พื้นผิวทะเลในจุดที่เรือสุโขทัยจมนะครับซึ่งก็อาจจะต้องมีการใช้นักประดาน้ำเนี่ยดำลงไปควบคู่ด้วยซึ่งคาดว่าน่าจะมีความคืบหน้ามากกว่าวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับในส่วนของประเด็นในเรื่องของจุดที่มีเรือของสุโขทัยอับปางเมื่อคืนวันเกิดเหตุนะครับก็มีประเด็นหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทท่าเรือประจวบจุดที่เป็นศูนย์ประสานงานเนี่ยแหละครับอยากจะมาชี้แจงทำความเข้าใจกับสื่อที่ได้นำเสนอออกไปนะครับก็คือในประเด็นเรื่องของที่มีการติดต่อมานะครับว่า ทาง ลูกเรือสุโขทัยนะครับได้มีการประสานผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับว่าจะเข้าเทียบท่าจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือประจวบในคืนวันเกิดเหตุเนื่องจากเกิดมรสุมนะครับซึ่งทางบริษัทท่าเทียบเรือประจวบก็ได้มีการนำ ใช้โทรศัพท์นะครับไปถ่ายรูปสภาพทะเลนะครับในห้วงเวลาที่มีคลื่นลมนะครับทำให้เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยก็มีการนำไปวิเคราะห์และก็ตัดสินใจภายในคืนนั้นนะครับว่าจะไม่ไม่นำเรือสุโขทัยเข้าจอดเทียบท่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในท่าเทียบเรือท่าเทียบเรือบริษัทประจวบที่ชี้แจงในประเด็นนี้ที่เข้าใจคลาดเคลื่อนกันครับ
เราไม่ได้เป็นคน ไม่ให้เข้าท่านะครับให้ทางเรือเป็นคนตัดสินว่าจะเอาเรือเข้าหรือไม่เข้าซึ่งณตอนนั้นเรือหลวงสุโขทัยยังไม่ถึงท่าเรือประจวบ ยังไม่ได้เข้าท่านะครับ ยังไม่ได้เข้าท่า และน้องต้นเรือ ก็ได้ดูภาพแล้วก็ได้คุยกันบางคำกับน้องที่ที่แผนกนะครับ แล้วก็ตัดสินใจ มีคลิป ที่ผมบอกเนี่ยฮะ ว่าไม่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 เข้าท่าแล้วจะเดินทางกลับสัตหีบ นะครับ ซึ่งทางท่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยซึ่งเป็นทางเรือที่ตัดสินใจนะครับ
คุณผู้ชมครับในส่วนของแผนปฏิบัติการพรุ่งนี้นะครับเรือหลวงบางระจันแล้วก็เรือต่อที่เข้าจอดตรงนี้นะครับก็ออกจะไปปฏิบัติการทันทีในช่วงเช้าตรู่นะครับส่วนการค้นหานะครับก็ยังคงมุ่งเน้นในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่เพิ่มมาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือการลาดตระเวนของชุดเดินเท้านะครับที่จะไปสำรวจตามเกาะตามแก่งต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อเนื่องตรงบริเวณจังหวัดชุมพรนะครับโดยใช้ชุดเดินเท้าเนี่ยสำรวจตรวจสอบเลยนะครับว่าไม่มีใครติดค้างอยู่บนเกาะเพื่อให้เกิดคลายข้อสงสัยในประเด็นที่ลูกเรืออาจจะว่ายน้ำไปอาศัยอยู่บนเกาะแก่งครับและทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ที่ท่าเทียบเรือบริษัทประจวบนะครับและทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นครับพี่เมย์พี่โจครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด